สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีครูอ๋อนะครับเมื่อวานเป็นไงบ้างคุณผู้ชมสลากกินไม่แบ่งพอจะมีโชคมีชัยกันบ้างไหมครับ <laughs> โอ้เสียดายนะผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อเนาะก็เลยแบบว่าไม่ได้ลุ้นกับเขาเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานนะครับผมได้ทำการตั้งโต๊ะเพื่อไหว้เจ้าที่เนาะเพราะว่าผมจะทำการสร้างร้านมีดนะครับอย่างที่เคยบอกคุณผู้ชมไว้นะก็ไปไหว้เจ้าที่ขอเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตในการสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับผมเพื่อให้ไว้ต้อนรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่จะเดินทางมาที่ร้านมีดครูอ๋อนะครับผมเนี่ยนะก็ก็เตรียมแบบแปลนเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับคิดว่าประมาณสักช่วงปลายปีเนี่ยนะครับผมไม่เกินเดือนต้นเดือนธันวานะครับผมคิดว่าน่าจะให้บริการได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับสามารถที่จะแวะมาทักทายกันได้นะครับคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เปิดเครดิตให้กับพี่ท่านใดเลยนะครับนะเพราะว่าต่อให้เป็นพี่เก่าๆก็ตามแต่นะครับผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยนะครับหวังว่าพี่จะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมต้องการใช้เงินจริงๆผมค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะมากๆนะครับตอนนี้ก็อาจจะปิดเครดิตหมดเลยนะครับผมนะต้องขอโทษด้วยหวังว่าพี่จะเข้าใจเนาะเข้าใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าพี่เขาเอ็นดูผมมาต้องนานเนาะนะครับและนี่คือเหตุที่จำเป็นจริงๆนะครับเลยเอามาให้ดูก่อนว่าผมใช้เงินจริงๆนะครับผมอ่ะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้นะครับก็คือผมจะทำการ วิดีโอนะครับที่นำเสนอเป็นทั้งมีดหมอทั้ง เหรียญตรงหน้าที่เป็นของผมเองนะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆอีกมากมายวันนี้ครบจบกระบวนการได้เห็นในหลายๆแบบแน่นอนสำหรับใครที่ตามหาวัตถุมงคลในรูปแบบไหนก็ตามแต่นะครับคิดว่าวันนี้น่าจะมีให้เลือกอยู่พอสมควรและก็จะบอกว่าเราเลือกก็คงจะไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่า ยังคงมีความเชื่ออยู่ว่า มีดเลือกเจ้าของนะครับเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยจะได้รับมีดที่เป็นของของเราเสมอนะครับ จากเคสนี้ครับผมขออนุญาตพี่เขาแล้วเนาะนะครับอาจจะเป็นลายส่วนตัวของพี่เขานะครับนะคือเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับผมได้มีการไลฟ์สดเขาแล้วก็ ปล่อยมีดที่ตีกลับมานะครับเล่มนั้นเป็นมีดมีดแบบนี้แหละคุณผู้ชมนะแต่เป็นอีกเล่มหนึ่งนะที่ไปอยู่กับพี่สาธิตนะพร้อมกับใบ พี เอส จี เอ หรือว่าใบรับประกันนะครับรับประกันแท้ นะตอนนั้นผมก็ไลฟ์สดอยู่แล้วพี่สาธิตปิดกับผมในไลฟ์แล้วผมก็รับปากพี่สาธิตไปที่เรียบร้อยแล้วพี่ท่านนี้นะครับผมก็ ไปทักหาคุณแม่และคุณแม่ผมก็บังเอิญรับของพี่ท่านนี้ไว้นะครับภายหลังมาเราก็มีการพูดคุยกันนะพี่ต้องขออภัยนะครับเล่มแบบนี้เนี่ยพี่สาธิตรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมมีมีดของผมเองในตู้ที่ผมปิดมาจากวัดเนี่ยนะ ผมจะให้พี่แทนแล้วกันพี่โอเคไหมนะครับซึ่งพี่เขาก็โอเคนะเขาก็โอเคผมก็ส่งมีดของผมไปซึ่งพอส่งไปปั๊บคุณผู้ชมลองดูนะครับอันนี้เขาบอกว่าอาจารย์ ได้รับมีดแล้วนะแต่ว่าสนิมเต็มเลยเนี่ยนะ นะสนิมเต็มเลย นี่นะครับสนิมเต็มเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเต็มใบเลยเห็นไหมครับผมก็ยังงงว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยอ่ะยังมีรูปนะครับคือผมอ่ะเป็นอันนี้อีกเล่มนึงนะคนละเล่มกันนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือชัดๆเลยสนิมเต็มใบครับ เป็นมีดของผมเองนะที่ผมได้มาจากทางวัดโดยตรงวันนั้นผมไปจองทันนะครับผมจองใบ สองจุดห้า นิ้วมาอันนึงแล้วก็ใบห้านิ้วอันนึงนะครับซึ่งผมมาจองทันแล้วบังเอิญว่าพี่เขาเนี่ยนะครับผม ได้รับไปนะ ผมรู้สึกแบบโอ้เสียใจมากนะครับเพราะหลังจากที่วันที่ส่งให้พี่เขานะครับคืนนั้นน่ะนะผมฝันเลยนะครับถึงเป็นพ่อขาวนะครับบางคนจะเรียกว่าเหมือนแบบผู้ที่ทรงศีลนะครับผู้ทรงศีล มาบอกว่ามีดเนี้ยนะครับหลวงพ่อท่านให้ไว้แล้วเอาไปให้คนอื่นทำไมในฝันนะนะซึ่งในฝันผมไม่ได้ตอบโต้อะไรนะตื่นเช้ามาผมก็รู้สึกขุ่นๆมัวๆไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะครับแล้วพอหลังจากที่ผ่านไปอีกวันสองวันนะครับพี่เขาได้รับของก็ส่งมาให้ดูว่าอาจารย์สนิมขึ้นนะครับเนี่ยนะนี่นี่ไม่ได้โกหกนะครับเนี่ย ได้รับสิ่งของแล้วครับแต่ใบมีดเป็นสนิมเยอะมากเลยครับทำยังไงดีซึ่งผมก็บอกว่าโอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอเล่มนี้คืนเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ เขาเรียกว่าคืนเงินให้นะครับผมก็คืนเงินให้เดี๋ยวให้คุณแม่ติดต่อนะตอนนี้ยังไม่ได้คืนนะครับเพราะว่า ท่านยังไม่ได้ส่งเลขบัญชีให้ผมนะครับเดี๋ยวเลขบัญชีมาปั๊บเดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้เลยนะครับแล้วปัจจุบันนี้มีดเล่มนี้ครับคุณผู้ชม นี่อ่ะให้ดูครับ นี่นะมีใบ พี เอส จี เอ รับรองนะครับนี่นะ ผมก็เอามาเก็บสนิมให้ครับคุณผู้ชมปรากฏว่าล้างสนิมออกแล้วนะฮะนี่ ยันต่างๆนะครับครบถ้วนครบกระบวนการนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่เนาะอีกฝั่งหนึ่งครับนี่หายขาดไปเลยครับนี่ นะฮะต่อโค้ดพัดนะครับ สามเจ็ดหก นะฮะเป็นมีดไตรมาสนะด้านล่างเป็นยันนะซ่อนหัวครับนะอุดมวลสารตอนนี้ทุกอย่างครบจบกระบวนการและกลับมาที่ผมนะครับตอนนี้เรียบร้อยดีนะครับยังไงผมก็ขออนุญาตเล่มนี้นะครับต้องขอโทษพี่เขาด้วยที่ส่งไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสนิมขึ้นนะครับเพราะว่ามีดส่วนตัวปกติจะลงน้ำยาไว้ตลอดเนาะนะครับยังไงก็ ขอให้ <laughs> พี่นะครับผมที่ คุยกันเมื่อสักครู่นะครับส่งเลขบัญชีมาเนาะผมโอนเงินให้โอนเงินคืนให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะผมดูแลเต็มที่นะครับเนาะอ่ะโอเคทีนี้ครับคุณผู้ชมของวันนี้เนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระที่เลี่ยมกรอบทุกองค์เลยนะครับผมเลี่ยมเองเนี่ยคุณจะเห็นไหมมีกล่องมาให้ บอกอาจารย์จะเลี่ยมเองได้ยังไงกันเนี่ยกล่องเก่ากล่องเดิมนะครับที่ผมกะว่าผมจะสะสมแล้วก็เก็บไว้นะ แต่ณวันนี้เนี่ยผมต้องการใช้ทุนนะฮะมุกผมแงะมาหลายชุดแล้วนะชุดเนื้อเงินผมก็แงะมาแล้วนะนะครับชุดนี้อีกชุดหนึ่งยังเหลือชุดเนื้อเงินอีกนะครับ คิดอยู่ว่าถ้าไม่พออาจจะแงะมาอีก นะอ่ะลองดูชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมมีชุดเบอร์หนึ่งอ่ะอันนี้คือจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมก็จะเหมือนกันเนาะ นะอ่ะดูครับ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อย นะนี่ครับ จะเป็นเหรียญเสมาครับรุ่นพัฒนามงคลปีหกสี่นะอันนี้ปีหกสี่นะแล้วก็ความสวยงามก็คือจะเป็น เหรียญ อ่ะดูครับเป็นเหรียญไก่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกก่อนนะครับ ผมให้แม่เขียนราคาไว้นะครับ แบบเอาราคาแบบแตกๆเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เหรียญไก่ แบบนี้เลย นะ นี่นะครับ ลงยาลงอะไรเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะ แค่ค่าเลี่ยมกับค่าพระเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้นะผมจะโดนค่าขนส่งอีกนะครับนะเหรียญนี้ผมปล่อยแบบไวๆนะครับสี่เก้าเก้านะครับคุณผู้ชม เบอร์หนึ่งเนี่ยมีอยู่สี่เหรียญครับเนื้อเดียวกัน นะ จะเป็นเนื้อเดียวกัน มีสี่เหรียญ นะ ปล่อยไปเลยครับเหรียญละสามร้อยเก้าสิบเก้าครับกลมๆก็สี่ร้อยแล้วครับคุณผู้ชมค่ากรอบยังไม่ได้เลยครับค่าพระค่ากรอบแล้วก็ค่าขนส่งรวมกันยังไม่ได้เลยครับเนี่ยนะ นะเพราะปกติแล้วอ่ะถ้าเลี่ยมกรอบแบบนี้องค์หนึ่งต้องมีหกร้อยเลยนะครับนะ ห้าร้อยถึงหกร้อยเลยนะครับเนี่ยนะอันนี้คือพร้อมใส่ได้เลยนะผมไปเลี่ยมกรอบไว้ตั้งใจจะเก็บเองครับคุณผู้ชมนะแต่ว่าเราต้องถึงเวลาต้องขยับขยายร้านเนาะ นะอ่ะ องค์ที่สองครับอันนี้สามเก้าเก้าเหมือนกันครับ นะ เนี่ยคุณผู้ชม แต่ว่าพื้นหลังจะเป็นพื้นแดงเมื่อกี้พื้นจะออกสีองค์ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นเข้มๆนะครับองค์ที่สองก็พื้นแดง พร้อมกรอบเลยนะอันเนี้ย นะเหมือนกันนะครับยันเดียวกันนะครับแต่ว่าสุ่มเลขโค้ดนะครับคุณผู้ชม นะ ยันไก่เนาะนะครับเป็นรุ่น รวยพัฒนามงคลนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้จะชัดดีกว่านะเหรียญไหนเมื่อกี้แกะไปแล้วเหรียญไหนนี่นี่ อ่ะให้ดูนะครับ เหมือนกันนะครับด้านหลังเนี่ยอ่ะให้ดูนะครับจะเป็นเหรียญที่เป็นรูปไก่ใช่ไหมครับนะ แล้วก็จะมีการตอกยันนะครับ มียันหลวงพ่อเทศด้วยนะแต่ นี่ ชัดๆเลยนะคุณผู้ชมครับ ด้านหน้า นี่ ตอกมะอาอุนะครับบริเวณด้านบน นี่ ก็ สามเก้าเก้านะครับเบอร์สองก็สามเก้าเก้าเบอร์สามครับ อันนี้เนื้อดีหน่อยนะครับ นะ สามเก้าเก้าเหมือนกันปกตินี่หกร้อยขึ้นทุกองค์นะครับเผื่อมีแปดร้อยบ้างบางองค์นะครับทะลุไปเลยแต่ว่าด้านหลังเหมือนกันครับรุ่นเดียวกันนะครับปีหกสี่นะรับประกันแท้ให้นะครับเพราะผมจะเก็บเองเนี่ยคุณก็ลองดูครับเนี่ยกรอบเกิบเนี่ยมาตอนแรกมาเหรียญเปล่าแล้วผมไปเลี่ยมหมดเลยนะครับ มาเหรียญเปล่าๆเนี่ยแล้วผมก็เอาไปเลี่ยมเนี่ยนะ กะว่าจะเก็บเองแล้วจะใส่ตู้โชว์ครับเพราะว่าผมชอบนะครับเหรียญสวยดีอันนี้นะครับเนาะ นะ เหรียญที่ห้า ก็สามเก้าเก้าเหมือนกันนะครับนะเป็นเนื้อ อ่าจริงๆแล้วเป็น เขาเรียกว่าเป็นเนื้อผสมนะคุณผู้ชมนะ เป็นเนื้อผสมขึ้นมาเนาะนะ สามเก้าเก้าเบอร์ที่ห้านะครับอันนี้ไปอย่างไวเลยนะ ผมไปอย่างไวเลยนะครับตอกโค้ดหนึ่งร้อยปีด้วยนะครับตอกหนึ่งร้อยปีด้วยที่จีวรนะครับไม่ใช่เดี๋ยวที่สังคตินะครับนะตรงนี้ ลงยาจีวรด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับเหรียญ สามเก้าเก้าเหมือนกันนะครับอันนี้เบอร์ที่ห้า เบอร์หกอันนี้เป็นหน้ากากที่เป็นกระไหล่ทองนะครับ เนี่ย อันนี้ห้าร้อยด้านหลังยังสวย เป็น โดยพื้นฐานเนี่ยตอนนี้องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ แต่ว่าหน้าหน้ากากจะเป็นกระไหล่ทองนะครับเนี่ยนะ ลงยาเขียวด้วยครับ เหรียญที่หกเนี่ยห้าร้อยนะครับมีเหรียญเดียว นะ เหรียญที่สี่ขึ้นไปยัง เหรียญที่สี่ก็ห้าร้อยนะคุณผู้ชมเมื่อกี้มันทำไมไม่ได้ขึ้นตามลำดับแล้วผมไม่เห็นนะ นะครับเพราะว่าหน้ากากเป็นกระไหล่ทองนะครับ เป็นกระไหล่ทอง นี่นะครับ ตอกยันเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเนื้อต่างกันนะครับ นะ นะสี่ห้าไปแล้วหกไปแล้วนะครับเหรียญที่เจ็ดครับ อันนี้สามเก้าเก้าเหมือนกัน นะ ให้ดูแบบไวๆนะครับเพราะว่าผมมีงานมีดที่ต้องขึ้นแล้วมีอีกหลายงานนะครับ ชอบเหรียญไหนก็บอกได้นะคุณผู้ชมครับนะ ก็กำไรทั้งหมดนะครับแล้วก็ตังเนี่ยผมจะไปทำอย่างที่บอกไปอย่างไรร้านต้องสำเร็จให้ได้นะครับ ก็เลยต้องอันนี้นิดนึงนะครับเมื่อวานนี้มีท่านหนึ่งนะครับโทรมาหาแม่ผมนะบอกว่าคุณแม่มีมีดอะไรบ้างนะแม่ก็บอกว่าสนใจรุ่นไหนบอกได้นะคะเดี๋ยวจะดูให้อะไรให้เขาบอกว่าเอามาเลยอะไรก็ได้อยากซื้อเฉย โอ้ยอมใจนะเมื่อวาน นะยอมใจเลยเมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแต่ก็ยังมีพี่ๆมา มาสั่งซื้อของอยู่นะครับก็บริการให้อยู่นะครับถ้าเกิดว่างๆเนาะอาจจะตอบช้าเลยต้องขออภัยนะครับ นะเหรียญที่เจ็ดเนาะ เหรียญที่แปดครับ ลงยาส้มฮะ ลงยาส้มนะครับข้างหลังพื้นหลังไฟเลยครับ นะ นะเป็นรุ่นเป็นเหรียญเสมาเนาะรวยพัฒนามงคลเก้าสิบปีหกสิบสี่นะครับปีหกสี่ นะเหรียญที่แปดนะครับ เจาะลึกมากไม่ได้เพราะว่ามันเยอะนะครับคุณผู้ชมเจาะลึกมากก็เดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับอันนี้จะเป็นสีออกสีลุ้งนิดนึงนะครับ เหรียญที่เก้า เลี่ยมกรอบหมดนะครับแค่ค่าเลี่ยมกรอบค่าแรงเขาเนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ นะ สามเก้าเก้าครับเหรียญยังไม่ได้เลยฮะ เหรียญนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแค่เปิดที่รางลุ้นเนี่ยนะครับผมก็สามร้อยแล้วนะ ยังไม่ได้กรอบเลยนะ นะเปิดรางลุ้นเนี่ยสามร้อยถ้าเขามีการเล่นประมูลก็โดดไปอีกสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับนี่แค่ราคาเปิดยังสามร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นค่าเหรียญอันเนี้ยคือไม่ได้อะไรเลยนะครับผม นอกจากจะเข้าเนื้อแล้วเนี่ยผมแค่อยากได้เงินคืนมาสักชุดหนึ่งก็ยังดีนะครับเพื่อจะเอาไปแบบสมทบทุนเนาะนะครับอย่างที่บอกไปสามเก้าเก้ายังไงผมต้องเอาให้เกิดให้ได้ครับ ไม่ว่าจะลำบากยังไงต้องต้องเอาให้ร้านเกิดให้ได้นะครับนี่ก็สามเก้าเก้าเหมือนกันครับ ยืนพื้นเลยครับคุณผู้ชมสามเก้าเก้าเนี่ยยืนพื้นเลย นะ นี่อันนี้เหรียญที่สิบนะครับ เหรียญที่สิบเอ็ด อันนี้แปดร้อยครับอันนี้แพงเลยครับ นะ เป็นหลวงพ่อพัดนะครับ นะ เป็นเหรียญรวยคู่ชีวิตนะครับอันนี้ เหรียญรวยคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อพัดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบ ด้านหลังจะเป็นเดี๋ยวนะ แปดร้อยบังนะ เหรียญนี้แปดร้อยนะครับปกติพันสองเนาะ เอามาหั่นหมดครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังซื้อหลายท่านผมเข้าใจได้นะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับกำลังซื้อก็ไม่ค่อยดีก็เลยแบบต้องเอามาหั่นนะครับต่อคาถาพระเจ้าครอบโลกเลยครับนะโมพุทธายะนะครับมีไก่เงินมี ถุงเงินนะครับรวยคู่ชีวิตเนาะนะฮะ แม่น่าเก็บไว้จริงๆนะเนี่ย พื้นหลังเขียวลงยาจีวรส้มนะครับ อันนี้แปดร้อยครับ แล้วก็ ทองฝาบาทครับสามเก้าเก้านะครับ นะ อันนี้เป็นพยัคฆ์พันล้านนะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าด้านหลังเนี่ย จะให้ดู พยัคฆ์พันล้านนะครับจะเป็นเสือคาบดาบ นะ ต่อพระคาถานโมพุทธายะมะอาอุนะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับ นะปีหกสี่เหมือนกันนะด้านหลังเป็นองค์พุทธรูปนะครับกับหน้าหลวงพ่อพัดนะครับจะเป็นเสือเนาะนะฮะ สามเก้าเก้าพร้อมเลี่ยมกรอบแล้วนะครับนะอันนี้คือคล้องคอบูชาได้เลย แล้วก็ในส่วนของ ตรงหน้าที่เป็นวัตถุมงคลนะครับเบี้ยแก้อันนี้สองร้อยครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ ชุดที่ผมได้มาพร้อมคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าผมไปเลี่ยมกรอบ ที่ผมเคยมาจัดจำหน่ายนะนะครับแต่วันนี้ผมมาไปเลี่ยมกรอบนะครับ สองร้อยส่งฟรีไปครับเนี่ยนะมีอยู่หนึ่งสอง สี่ห้ามีห้านะครับ แล้วก็จะมีสิงห์ของหลวงปู่อิ่มนะครับอันนี้ก็สองร้อยนะครับ นะเป็นรุ่นสิงห์พันล้านนะครับหนึ่งแปดแปดนะนะฮะ เนี่ยสองร้อยนะครับคุณผู้ชมลองดูอ่ะแค่ดูราคาที่กล่องนะครับบูชาที่กล่องก็ร้อยเก้าเก้าแล้ว ไม่มีทางสองร้อยแน่นอนนะครับเพราะผมมาเอามาแบบปล่อยแบบขาดทุนจริงๆอันเนี้ย นะอย่างที่บอกไปกำลังระดมทุนนะครับ อันไหนขาดทุนคือขาดทุนนะครับอันไหนได้กำไรคือกำไรครับคนอย่างผมนี่พูดได้หมดทุกชิ้นนะครับ นะมีสองเหรียญนะเหรียญหลวงปู่อิ่มนะครับผมให้ไปพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับเดี๋ยวกล่องเดิมผมจะเอาไปด้วยเผื่อคุณผู้ชมลืมว่าเอ๊ะรุ่นนี้มันรุ่นอะไรกันแน่นะอะไรนะครับเนี่ยเอาไปด้วยไปคู่กับกล่องเดิมนะผมเก็บไว้ทุกอันนะครับกล่องเดิม สิงมีสองกล่องนะครับ วัวธนูครับอันนี้ของหลวงพ่อพัดนี่กล่องเดิมของเขา ผมเอาไปเลี่ยมกรอบจริงๆฮะ เนี่ยเนี่ย เป็นวัวธนูบันดาลทรัพย์นะครับอันนี้คือไม่ได้ไปทำคุณไสยใส่ใครนะบันดาลทรัพย์เข้าหาตัวเอง นะสองร้อยเนี่ยผมให้แม่เขียนสองร้อย ตรงเนี้ย เข้าทุนทุกองค์ นะเข้าทุนทุกองค์แต่ถามว่าทำไมต้องรีบปล่อยแบบนี้นะครับเพราะผมต้องการเงินก้อน เดี๋ยวยังมีนะครับชุดเนื้อเงินถ้าเกิดว่า ไม่ไหวจริงๆนะครับเนื้อเงินจะต้องออกมาแต่ถ้าผมยังประคับประคองไปได้เนี่ยผมก็จะเอาเนื้อเงินไว้ก่อนนะครับเพราะผมจะสะสมเองนะครับเนี่ยเนาะอ่ะวัวธนูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมีห้า มีห้าชิ้นนะครับที่เป็นวัวธนูแบบนี้พร้อมกรอบนะนะครับ ชิ้นละสองร้อยนะครับใครช้อนตอนนี้ผมว่านะ ช้อนไปทำกำไรได้สบายเลยครับเพราะว่าผมปล่อยแบบองค์แต่ละองค์นี่ขาดทุนเลยนะครับ นะเลี่ยมกรอบให้ด้วย นะอ่ะโอเคครับผม <coughs> แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมไปได้ไม้ตะพดอันนี้มาครับคุณผู้ชม เอ่อเป็นหัวตะกั่วเนาะนะ อันนี้เป็นของอาจารย์คารวาสนะครับสายสระบุรีนะครับ เป็นเหรียญช้างสามเสียน นะ ความยาวเดี๋ยวผมวัดความยาวนิดนึงเนี่ย ความยาว ตั้งแต่หัวจนถึงท้ายนะครับสามสิบแปดนิ้วนะครับหรือว่าเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะอันนี้ ไม้ตะพดนะครับ มีเหรียญด้วยนะเหรียญสมัยเก่านะครับผมนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าต่อหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ เหรียญพ่อรอห้าช้างสามเสียนเนาะ นี่มีเหรียญพ่อรอห้าอีกอันนึงครับ ยาวเท่ากันนะครับเป็นไม้ไผ่เปลงนะครับ ไม้ไผ่เปลงหัวตะกั่วเหรียญพ่อรอห้าครับนี่ เนี่ย เนี่ยหัวตะกั่วนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม้ไผ่เปลงตรงตำรานะครับคุณผู้ชม คือจะต้องชี้ไปทางทิศเหนือแล้วก็ที่เห็นดำๆนี่คือไม่ใช่ไฟไหม้กอไผ่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมดัดด้วยความร้อน นะดัดด้วยความร้อน นี่นะครับดัดด้วยความร้อนให้ตรงๆเนาะ นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ โอเคครับผมก็ ราวๆนี้นะนะ เอ่อยังมี เขี้ยวหมูป่า นะอันนี้พันสามยังอยู่นะครับ หัวอื่นก็ยังอยู่นะครับแต่เราก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ตอนทำร้านเราไปโชว์ได้นะครับเป็นเขี้ยวหมูป่าซ่อนมีดนะครับเขี้ยวหมูป่าตันนะครับ มาใหม่ๆก็มีผู้คนรับไปดูแลเนาะแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาจะเอาเข้าไป เดี๋ยวผมจะไปเอาเข้าพิธีอีกรอบหนึ่งสำหรับเขี้ยวหมูป่านะครับ ประคำนะ ร้อยห้าสิบนะครับเส้นนี้เหล็กน้ำพี นะ ถ้าร้อยเดียวก็กำไรข้อมือนี่เป็นเหล็กน้ำพีนะครับในร้อยเดียวยังมีอยู่ นะไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยอ่ะมีหลักๆเนี่ยคุณผู้ชม เป็น มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนครับด้ามไม้ขนุนตายพาย นะก็ไม้ขนุนเชื่อกันว่าหนุนนำเกี่ยวเรื่องเงินนะครับเนาะนะ นี่ อ่ะ เป็นยันจักรนารายณ์ครับเล่มละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ช่วงนี้ก็จะแบบเบาๆนิดนึงนะเพราะว่า หลายท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์ช่วงนี้งบประมาณไม่ค่อยมีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีคนถามจองทุกเล่มแล้วนะครับแต่ว่าเขาเงียบกิ๊บไปเลยนะเดี๋ยวต้องรอดูก่อน ยังให้โอกาสนะครับ <laughs> ยังให้โอกาสอยู่จริงๆอีกสองเล่มที่เหลือก็เป็นยันจากนารายณ์นี่แหละครับ นะมีคนถามจองทุกเล่ม นะ ครบทุกชิ้นแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้ confirm นะไอ้ผมก็ไม่กล้าว่าเป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจวันนี้ภายในก่อนเที่ยงนะครับถ้าเขายังไม่ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยเลยแล้วกันนะครับ ก็ก็สอบถามไปได้นะครับหากว่าสนใจนะใบห้านิ้วนะครับ เพราะว่าถามตั้งแต่ตอนที่ผมไลฟ์สดแล้วอะคุณผู้ชมผ่านมาวันกว่าๆแล้วนะครับอันนั้นเขาบอกว่าเขาเอาแน่แต่ว่าบังเอิญเป็นลูกค้าเก่าที่เคยสั่งซื้อกันจริงๆก็เลยแบบต้องต้องละเว้นไว้ให้ก่อนนะครับ ละไว้ให้ก่อนแต่ว่า น่าจะติดเหตุอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะ ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าเกิดว่าภายในเที่ยงนี้ยังไม่ได้ก็เดี๋ยวยังไม่ confirm หรือว่าติดต่อยังไม่ได้เนี่ยผมขออนุญาตปล่อยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าให้โอกาสแล้วเนาะให้โอกาสมาวันกว่าแล้วนะครับ ปีหกห้าเนาะนะครับจะเป็นยันจักรนารายณ์ครับนี่ นี่กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสุวรรณนยนาวุธังนะครับนี่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ทันหลวงพ่อนะครับโชคดีคือเล่มนี้ทันหลวงพ่อ นะหลวงพ่อท่านทันปลุกเสก นะอยู่ในพิธีด้วยนะครับ อ่ะใบห้านิ้วนะครับ พันเก้าครับฟรีค่าจัดส่ง ก็อันนี้จะสี่พันหนักหน่อยปกติเนี่ยไม่เคยเหลือเลยนะคุณผู้ชมเชื่อไหม แต่ละเล่มเนี่ยที่ เอามาออกนะครับผมถ้าเป็นรุ่นแบบนี้เนี่ยนะครับผมไม่เคยเหลือเลยแต่ครั้งนี้ยังอยู่นะครับแสดงว่า แต่ละคนช็อตจริงนะนะครับบางคนในคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหอาจารย์ มาช่วงเวลาผมไม่มีเงินพอดีเลยผมอยากได้มากอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จังหวะมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับเนี่ยนะ นะครับเอามาขึ้นผิดเวลาไปหน่อยครับเนี่ย นี่ สี่พันนะครับเล่มนี้เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับหนึ่งร้อยปีมหาบารมีปุญญากาโมนะครับ ยันนะซ่อนหัวนะยันเทาะนะครับยันเทาะนะฮะ พระโคตรพัดหนึ่งร้อยปี นะ ใบห้านิ้วครับนี่ นะโมพุทธายะมะอาอุนะครับนะ นี่ นะครับ โมนะครับโมเนาะอ่านเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า ม้ากระโดดครับม้ากระโดด เนี่ย เห็นไหมครับนี่นะ อ่ะสี่พันครับเล่มนี้ รับประกันแท้ให้นะครับทุกชิ้นงาน ในวันนี้นะที่ออกคลิปในวันนี้นะครับผมรับประกันแท้ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงอื่นอันนี้อะไร เหมือนกันไหมอันนี้เล่มเล่มเท่าไหร่เนี่ย ผมลองดูก่อนทำไมแยกไปอยู่เล่มตัวเล่มเดียว อ๋อเหมือนกันนะครับเหลืออยู่สี่เล่มเลยนะ เพิ่งออกไปหนึ่งเล่มนะครับ เนี่ยนะ เพิ่งออกไปหนึ่งเล่มนะครับ ไม่เป็นไรรอได้ครับเดี๋ยวเจ้าของที่แท้จริงก็มารับไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีเล่ม ห้าพัน ที่ยังอยู่นะครับเป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ อันนี้คือว่าตัดสินใจเอามาเพราะว่า หายากนะครับ เนี่ยนะเอามาไว้ก่อนเดี๋ยววันหนึ่ง รอราคาอัพไปอีกหน่อยก็ก็ยังไม่สายนะครับตอนนี้ ห้าพัน อยู่เนาะ คิดว่าถ้าถือไว้ถึงปีหน้าเนี่ยก็ก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่า รุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มี เรื่องเล่าดีๆนะครับแต่เราจะไม่ขายของด้วยสิ่งนั้นนะครับ เราจะไม่ขายของด้วยเรื่องเล่าดีๆตรงนั้นแต่ขายตรง เขาเรียกว่าศรัทธาตรงที่คนบูชาไปจริงๆนะครับ สาริกานะครับ ห้าพัน นะครับ ราคารุนแรงนิดนึงนะเนี่ยราคารุนแรงนิดนึง แต่มวลสารยอดเยี่ยมเลยครับมวลสารยอดเยี่ยมเลย โอเคครับผม แต่ถ้าเบาๆก็นี่ครับเก้าร้อย นี่ เก้าร้อยเหล็กน้ำพีนะครับใบห้านิ้วนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ เห็นเนาะดามท้าวเวสสุวรรณครับ อ่ะคุณผู้ชมครับยี่สิบสามนาทีนะครับเดี๋ยว ผมจะลงไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าเนื้อเงินของผมนี่คงจะไม่ต้องเอาออกมาปล่อยนะ ยังมีเนื้อเงินอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับท่านใดสนใจก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ